ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์กราฟกันในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาเริ่มกันด้วยเหรียญแรกเลย พี่ใหญ่ บี ที ซี ไทยบาทนะครับ เอาไป สำหรับ บี ที ซี ไทยบาทนะครับ กราฟ Time Frame Day เป็นอย่างไร Stochastic อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซนที่ค่อนข้างจะต่ำมากแล้วนะครับผมก็ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็ยังย่ออยู่นะครับ ก็คาดว่านะครับ บี ที ซี ใกล้จะย่อจบในเร็วๆนี้นะครับ ก็ขออย่าให้มีการย่อหลุดแนว เก้าแสนสองหมื่น นะครับ แล้วก็ไปต่อเลยนะครับผมก็มองว่า บี ที ซี เป็นเหรียญที่น่าจับตาเหรียญหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีโอกาสที่จะย่อใกล้จบนะครับ เพราะว่า Stochastic อาร์ เอส ไอ นะครับก็เริ่มมีการตัดกันขึ้นนะครับจากโซนล่างเลย ก็มีโอกาสนะครับผมก็น่าจับตาไปหนึ่งเหรียญนะครับวันนี้ ตัวต่อไป แอล ยู เอ็น ซี นะครับผม แอล ยู เอ็น ซี นี้ Stochastic อาร์ เอส ไอ ก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าแต่ ทิศทางของกราฟนะครับยังเป็นการ sideway อยู่นะครับผมอ่าแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับผมก็มองว่าน่าจะเป็นช่วงเก็บของของเหล่าวาฬทั้งหลายนะครับผม อ่าก็ตัว แอล ยู เอ็น ซี นี้นะครับก็น่าจะมีการ sideway อีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะมีการพุ่งตามพี่ใหญ่ บี ที ซี ไปก็ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นความน่าจะเป็นนะครับผมก็อาจจะวิ่งตามพี่ใหญ่ บี ที ซี อีกสักรอบนะครับก็รอลุ้นพี่ใหญ่ บี ที ซี ไปเลย ส่วน ยู เอส ที ซี นะครับผมรูปแบบกราฟ Stochastic อาร์ เอส ไอ นะครับก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆยังอยู่ในโซนกลางนะครับส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเช่นกันครับก็น่าจะเป็นการเก็บของอีกเล็กน้อยนะครับก็น่าจะเป็นการ sideway นะครับก็อย่าให้หลุดแนว ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับที่ผมเคยบอกเอาไว้นะครับ ยู เอส ดี ที นะ ก็หากไม่หลุดก็มีโอกาสพุ่งนะครับ หากพี่ใหญ่ บี ที ซี พุ่งก็มีโอกาสที่จะพุ่งตามพี่ใหญ่ไปได้เลยผมคิดว่าประมาณนี้นะครับ ส่วนชิบะ อินุนะครับผมชิบะอินุ Stochastic อาร์ เอส ไอ ก็เริ่มมีการตัดลงนะครับผมส่วน เอ็ม เอ ซี ดี นั้นหลังจากที่ตัดศูนย์มาได้สามวันนั้นนะครับก็เริ่มหมดแรงนะครับผม ก็อาจจะมีการย่อตัวลงมานะครับสำหรับการย่อของชิบะในวันนี้นะครับก็ขออย่าให้หลุดแนวที่ผมเคยบอกไว้นะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งศูนย์เก้า นะครับจะเป็นการดีหากหลุด หนึ่งศูนย์เก้า มาก็ขออย่าให้หลุด หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับผม ก็หากไม่หลุดก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับสำหรับตัวชิบะอินุก็มองว่าอาจจะมีการย่อเล็กน้อยนะครับผมอ่าแล้วก็เตรียมลุ้นไปต่อนะครับหากพี่ใหญ่ บี ที ซี พาขึ้นอ่าวันนี้กลายเป็นพี่ใหญ่นะครับที่รู้สึกว่าโดดเด่นมากนะครับว่าจะพาน้องๆขึ้นหรือจะพาน้องๆลงนะครับ ตัวต่อไปดัชนีดอลลาร์ครับ อ่า ดี เอ็กซ์ วาย Stochastic อาร์ เอส ไอ นะครับก็ มีทีท่าไม่ค่อยดีกับคริปโตเท่าไหร่นะครับผมก็มีการตัดขึ้นจากโซนล่างนะครับ ก็อาจจะมีการย่อจบนะครับแล้วก็ อาจจะ ลุ้น ไปต่อนะครับก็หาก ดี เอ็กซ์ วาย ไปต่อนี้ก็คือคริปโตเคอเรนซีต้องอันตรายแน่นอน นะครับก็ลุ้นอย่าให้มีแรงดีดตัวขึ้นมานะครับผมแล้วก็หักหัวลงต่อไปเลยนะครับ ก็สำหรับแนวโน้มนะครับก็คาดว่า ดี เอ็กซ์ วาย นะครับมีโอกาสนะครับที่จะกลับตัวนะครับ แต่ขออย่าให้เกินแนว ร้อยสาม นะครับ จะเป็นการดีนะครับ แล้วก็ถึงจะกลับตัวไปได้ก็กลับลงมาได้เหมือนกันนะครับผมเพราะ อี เอ็ม เอ Crossover ยังอยู่ในสัญญาณ sell ครับผม ก็มองว่ามีโอกาส ที่จะ ขึ้นไปสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ย่อลงมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม อ่าก็มองไว้ประมาณนี้นะครับอ่า ก็มาสรุปภาพรวมกราฟในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ บี ที ซี นะครับมองว่าใกล้จะย่อจบแล้วนะครับผม ก็ลุ้นๆกันหน่อยนะครับ ก็ขอให้ขึ้นไปเล่นเหนือ หนึ่ง ล้านบาทไปเลยนะครับ แล้วส่วนน้องๆ แอล ยู เอ็น ซี ยู เอส ที ซี ชิบะนะครับ ก็ จะมีโอกาส ตามพี่ใหญ่ไปนะครับ วันนี้สำหรับ แอล ยู เอ็น ซี นั้นก็อย่าให้หลุดแนวที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ บาทนะครับ อ่าแล้วก็ ยู เอส ที ซี นะครับ ก็อย่าให้หลุดแนว ศูนย์จุดศูนย์สอง ยู เอส ดี ที นะครับผม แล้วก็ ชิบะนะครับผมก็อย่าให้หลุดแนว ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งศูนย์เก้า และ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่ง นะครับ จะเป็นการดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการให้วิเคราะห์เหรียญไหนนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย